ออสการ์ ออสการ์ ติด โดน โดนหน่อย
หนูเบาสุดแล้วนะแม่
เฮ้ย มันจะหนีบนกเข้าไปเปล่า เจ้าหลง สมาชิกใหม่ประจำบ้านคุณนายเจนนี่ จริงๆแล้ว นี่คือ ที่คาดผมรุ่นใหม่
โอ๊ย
ซึ่งสามารถกัดหูได้
เจ็บ เดี๋ยวจะโดน
<laughs> ที่คาดผมรุ่นใหม่สามารถกัดหูได้ อุ้ย ไปไหนแล้ววะ
อยู่ในวันนี้
เจ้าหลงกำลังงงว่าทำไมคนบ้านนี้ถึงชอบเล่นมือถือ หรือว่ามันจะมีอะไร เจ้าหลงมีจงอยปากที่แหลมและคม สามารถหาเห็บได้ หาเห็บได้ไม่พอ ยังสามารถหาเหาได้อีกด้วย
โอ้ยอะไร
งานอดิเรกของเจ้าหลงก็คือ การหาหนอนบนหัวของคน
โอ๊ย
โดยเฉพาะคุณนาย
เดี๋ยวจะโดนโอ๊ย
เจนนี่
ฮ่า
<laughs> มันสามารถกัดหู จะงอยปากของมัน มีพลังเหมือนช้างสาร สามารถ จิกเนื้อคนเข้าไปทะลุเลย สามารถเจาะหูได้ด้วย
เดี๋ยวจะโดน
การใช้เจาะ ปากแบบธรรมชาติ เจ้าหลงเป็นนกที่เชื่อง และชอบกินไม่เลือกด้วย ตอนนี้มันกำลังหาของเล่นใหม่ คาดว่าน่าจะเป็นที่ติดผม ของคุณนายเจน เจ้าหลงเป็นนกที่คุ้นเคยกับกล้อง เพราะฉะนั้น ก็จึงแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ อันนี้จะเป็นช่วง สารคดีชีวิตสัตว์ BBC
เจ็บ
เจ้าหลงกำลังงง ทำไม คุณนายเจนนี่ผมยาวจัง หรือว่าเจ้าหลงคิดว่าตัวเองเป็นปลานีโมก็ไม่ทราบ <coughs>
โอ๊ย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  อะไรของป๋าวะเนี่ย โอ๊ย
หามุมกล้องเหรอ
เจ็บ
ฉันหลงขึ้นหลัง <coughs> ขึ้นหลังวิขึ้นหลังออสการ์เลย
โอ๊ย อ่ะล่อให้ไปทางนั้นเลยครับ
ขึ้นหลังออสการ์เลย ขึ้นหัวออสการ์เลย เจ้าหลง
ไป ไล่มาให้แล้วครับ
เขาโกงไหมเจ้าหลง เขาโกงไหมครับ ไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไป สกปรกหลงไม่สกปรก ทำไงจะอาบน้ำไม่ได้นะ นกมันอาบน้ำไหมนะ
อ่า มันก็เล่นของมัน
เอ้าตายละ เดี๋ยวนะ